สวัสดีครับ ผมชื่อนายประสุทธิ์ ทรัพย์อนันต์ C1 R21 รหัส 6203061610071 นะครับวันนี้จะมาทำข้อสอบ กามค่า Midterm ผมเลือกเป็นข้อ 2 นะครับ ใช้โปรแกรม ซอฟต์แวร์ด้านวิเคราะห์โครงสร้างระบบสองมิติ โดยใช้โปรแกรมมีชื่อว่า CTT -TRUSS วิเคราะห์ โครงข้อหมุนดังรูปนะครับ ขั้นตอนแรก เราต้องป้อนข้อมูล จำนวนข้อต่อจะนับอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะครับ ส่วนจำนวนชิ้นส่วนก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครับ จำนวนหน้าตัดให้คิดให้ใช้เป็น 1 ขั้นตอนต่อมา ก็จะเป็น พิกัดจุดต่อครับ เราก็จะใส่ค่านี้ไปเลยครับ นี้ได้มาจาก รูปภาพนี้นะครับแบบเป็นการจุด ที่เชื่อมกัน โหนด x ก็เป็น 0 0 ครับ โหนด 2 ก็จะเป็น แกน x เป็น 4 แกน y เป็น 0 ครับ เพราะมันอยู่ในแนวหน้า ผมขออนุญาตใส่ค่าไปเลยนะครับ 2 16 2 8 4 4 4 4 0 0 0 0 อย่างเช่นที่ จุดที่ 3 เป็น 8 ก็เพราะว่า นี่ระยะทาง 4 ครับ 4 4 บวก 4 เป็น 8 ครับ อยู่ในแนวหน้าแกน y เป็น 0 ประมาณนี้ครับ เราก็ตกลงไปครับ ต่อมาก็จะเป็น จุดยึดรั้งครับ เป็นโหนด x ก็คือจุดนี้ครับ แล้วก็5คือจุดนี้ครับ แล้วก็ใส่ค่าไป เหตุผลที่จุดที่5นี้ แกน x เป็น0เพราะว่า แกน x เป็น0 y เป็น1เพราะว่า roller รับแรงในแนวแกน y ครับ ได้เป็น1ครับ ก็ตกลงครับ ต่อมา ชิ้นส่วนครับ High node คือ Head node คือหัว Tail node คือหางนะครับ ก็ใส่ไปเลย นี่ครับเอามาจากนี่ครับก็คือ จุดหัวเป็น1จุดต่อท้ายเป็น2ครับ ใส่2 3 4 6 4 7 3 7 2 2 7 2 8 1 8 8 7อ้าว ทำไมถึงมีแค่12ล่ะเพราะอะไรไหมครับ ว่าเราใส่นี้ผิดครับเราเลยต้องกลับไปแก้ไข เปลี่ยนเป็น13ครับ อันนี้เป็นการผิดพลาดเป็นการผิดพลาดที่สอนการเรียนรู้ครับจะได้รู้ว่าถ้าผิดตรงนี้ก็ให้แก้ตรงนี้ครับก็เป็น13ครับ ค่อยมาดูใหม่ครับ ได้13เห็นไหมครับ การที่เราผิดพลาด จะทำให้เราเรียนรู้ได้ ในการลงมือทำครั้งถัดไปครับผม13ก็จะเป็น7 6เรากด enter เลยครับ ต่อมา จะเป็น material property เป็นคุณสมบัติของวัสดุนะครับ ก็จะสมบัติของวัสดุก็จะใส่ค่า ตามนี้เลยครับ ที่เราให้มาก็จะเป็น6 3 1 บวก 06 ลงครับ ที่อีกรอบนึงนะครับว่ามันคำนวณยัง อุ้ย แก้ไขครับ ได้แล้วครับ เป็นเมื่อกี้นี้น่าจะใส่ตัวเลขผิดครับพอมาทางพันนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นโหลด น้ำหนัก อยู่ที่จุดโหลด2จุดนี้นะครับ ตามโจทย์ที่ให้มา ผมได้-107ก็ตามรหัสนักศึกษาครับ ก็จะใส่ข้อมูลไว้-1007 ตกลงครับ เหมือนว่าเราจะไม่ใส่จุดดึงล้างนี่เอามาเสร็จก่อนครับใส่อย่างใส่แล้วเรียบร้อย แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดประมวลผลวิเคราะห์ครับ ไม่ใช่ผลลัพธ์กันดีกว่า ระยะการเคลื่อนตัวก็จะประมาณนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้ถาม แต่นี้โจทย์ถามครับ แรงที่เกิดในชิ้นส่วนตัวที่หนึ่งก็จะเป็น นี่ครับ 755.25 ตรงครับผม ตรงนะครับ แล้วก็เลื่อนดู นี่จุด4ก็ตรงนะครับ 3 5 6 6 4 2 8ตรงนะครับ ตรงนะครับ 10ตรงครับผม ชิ้นผล11ตรงครับ12ตรงครับผม4 5 0ตรงครับ ตรงได้ครับ ถ้ามีอะไรแล้วผมขอจบการรับชมในเท่านี้ครับเพราะว่าที่มาเช็คมาคือตรงครับผมขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ